โอเย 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 เย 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 คนอย่างฉันนั้นมันเป็นคนบ้านนอก คนบ้านนอก ไม่หล่อรวย เหมือนกับคนในบางกอก ในบางกอก จะบอกเธอให้ รักใครแล้วรักจริง ไม่เคยหลอก ไม่เคยหลอก ก็บอกแล้วไง ว่าฉันนั้นมันเป็นคนบ้านนอก คนบ้านนอกไง เธอชอบไหมล่ะ น้องสาวจ๋า โอ้โอ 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 ที่บ้านฉันนั้นทำนาทำไร่ทำสวน โอ้แม่เนื้อนวล ฉันอยากชวนเธอมา มาทำนาทำไร จะดีไหม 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 เธอตอบมา โอ้โอ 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 โอ้โอ้โอ ที่บ้านฉันนั้นทำนาทำไร่ เธอชอบไหมล่ะ เธอชอบไหมล่ะ อยากมาอยู่ไหมล่ะ โอเคไหมจ๊ะ มาเป็นแฟนของฉันนะ คนบ้านนอกอย่างฉันนั้นจริงใจนะจ๊ะ จะบอกให้นะ หากรักใครรักจริง รักจริงจะไม่ทอดไม่ทิ้ง ให้เธอเสียใจ หากรักใครรักจริง รักจริงจะไม่ทอดไม่ทิ้ง ให้เธอเสียใจ เชื่อดิ เชื่อดิ เชื่อฉันสิ คนบ้านนอกอย่างฉันนั้นจริงใจ นั้นจริงใจ แล้วเธอล่ะ จะว่าไง ตกลงไหม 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 หากเธอมีใจให้รีบตอบฉันมา หากเธอมีใจให้รีบตอบฉันมา โอเย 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 เย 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 ที่บ้านฉันนั้นทำนาทำไร่ เธอชอบไหมล่ะ เธอชอบไหมล่ะ อยากมาอยู่ไหมล่ะ โอเคไหมจ๊ะ มาเป็นแฟนกับฉันนะ คนบ้านนอกอย่างฉันนะจริงใจนะจ๊ะ จะบอกให้นะ หากรักใครรักจริง รักจริงจะไม่ทอดไม่ทิ้ง ให้เธอเสียใจ หากรักใครรักจริง รักจริงจะไม่ทอดไม่ทิ้ง ให้เธอเสียใจ เชื่อดิ เชื่อดิ เชื่อฉันสิ คนบ้านนอกอย่างฉันนั้นจริงใจ นั้นจริงใจ แล้วเธอล่ะ จะว่าไง ตกลงไหม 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 หากเธอมีใจให้รีบตอบฉันมา หากเธอมีใจให้รีบตอบฉันมา โอเย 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 เย เย เย